ทีนี้แต่ณตอนนี้ที่เราคุยกันบ้านเรายังไม่ได้มีการุณยฆาตแบบที่เราเห็นในต่างประเทศ เรามีแบบที่คุณหมอทำอยู่คือการดูแลแบบระยะประคับประคองใช่ไหมคะเอ๊ะณตรงนี้เลยเนี่ยตอนนี้ที่บ้านเราทำได้เนี่ยมีทุกโรงพยาบาลไหมการดูแลเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
อืม
ครับ เราพยายามครับพยายามส่งเสริมให้มีทุกโรงพยาบาลครับเพราะว่า คงต้องยอมรับนะว่าทุกโรงพยาบาลต้องมีผู้ป่วยระยะสุดท้ายอยู่แล้วอะครับเรา
อ่า
อืม
ก็พยายามส่งเสริมให้เรื่องเนี้ยครับมีทุกในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับแล้วก็การดูแลแบบประคับประคองเนี่ยครับมีความแตกต่างจากการการุณยฆาตเยอะแยะมากมายครับ
ค่ะ
อย่างขออนุญาตเริ่มจากการดูแลแบบประคับประคองก่อนแล้วกันนะครับซึ่งเขาก็จะแบ่งเหมือนเป็น3ระยะคร่าวๆอะครับระยะแรกก็คือระยะถ้าสมมติว่าผู้ป่วยยังไม่เข้าสู่ระยะสุดท้ายของชีวิต
อืม อืม
ยังเป็นระยะที่เขาเหมือนกับเพิ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หายเฉยๆนะครับ
อืมอืม
อืม
การดูแลตรงนั้นนะครับมันก็คือเป็นการดูแลเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตของเขาว่าทำยังไงเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
อืม
พอมาช่วงที่2ครับอันนี้ก็คือช่วงของการเข้าสู่ระยะสุดท้ายของชีวิตแล้ว
อืม
การดูแลแบบประคับประคองก็จะมาช่วยตอบโจทย์ว่าจะทำยังไงให้เขามีคุณภาพของการเสียชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
อืม
แล้วก็ช่วงที่3ก็คือช่วงหลังจากที่ผู้ป่วยเสียชีวิตไปอะครับเราก็ดูแลครอบครัวเขาต่อว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะก้าวผ่านความสูญเสียอันนั้นไป
อืม
อืมอืมอืม
ได้ แต่การการุณยฆาตนะครับมันคือช่วงเล็กๆช่วงหนึ่งในช่วงของระยะสุดท้ายเท่านั้นเองว่าทำยังไงให้เกิดภาพของการเหมือนกับการเสียชีวิตที่ดีอะครับ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เราคุยกันนะครับว่าการตายดีหรือว่า good death นะครับไม่ได้มีความหมายเท่ากับการุณยฆาตอย่างเดียวนะครับการตายดีมันคือการตายยังไงก็ได้ที่มันตรงกับความต้องการของเขาเช่นทุกคนนะครับไม่อยากตายอย่างทรมานทุกคนอยากตายด้วยความรักมีผู้ที่รักมีครอบครัวของเราเข้ามาอยู่ด้วย
อืม อืม
ทุกคนอยากมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าอยากจะอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่บ้านเหล่านี้ก็คือการตายดีเหมือนกันไม่ได้มีแค่การการุณยฆาตที่เป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของการตายดีอะครับ
อืม อื
อืมอืม
ม